ทหารนายนั้นแกล้งทำเป็นยอมแพ้ ชูมือขึ้นข้างหนึ่งอย่างมีพิรุธพอเห็นแบบนั้นทหารฝ่ายศัตรูคนหนึ่งก็เดินยิ้มเข้ามาหา เขาคิดว่าตัวเองชนะใสๆแล้ว แต่แล้วทันใดนั้นปังทหารนายนั้นก็ยิงสวนเข้าไป ทั้งหมดนี่เป็นแผนของเขาศัตรูเดินเข้ามาติดกับดักเต็มๆตอนนั้นเองเขาก็สังเกตเห็นศัตรูอีกคนกำลังเดินมา เขาเลยรีบหันหลังให้ทำทีเป็นพวกเดียวกัน เนียนๆว่าเป็นเพื่อนทหาร ทหารศัตรูโบกมือให้ แล้วเดินตรงเข้ามาหาเขาในชั่วพริบตา ทหารนายนั้นก็ยิงเขาร่วงไปอีกคน จากนั้นเขาก็ปิ๊งแผนใหม่ขึ้นมา เขาปลอมขาข้างหนึ่งของตัวเองให้ดูเหมือนขาของผู้หญิงพอศัตรูอีกคนเห็นเข้าก็เดินเข้ามาดูด้วยความสงสัย และนั่นก็เป็นจังหวะที่ทหารนายนั้นจัดการเขา แม้แต่ทหารร่างยักษ์ก็ยังหลงกล แล้วก็โดนเก็บไปเหมือนกัน หลังจากจัดการศัตรูทั้งคู่แล้ว ทหารนายนั้นก็ก้าวออกมาข้างนอก เขาไปซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้ ดึงคันธนูจนสุดแล้วปล่อยลูกศรออกไป ลูกศรปักเข้ากลางหลังศัตรูอีกนาย ทหารโชคร้ายเจ็บปวดอย่างมากจนถึงกับเต้นวนไปมา พอเพื่อนทหารอีกคนพยายามจะยื่นยาแก้ปวดให้ดื่ม แต่คนเจ็บก็ล้มลงไปทันทีทำให้คนอื่นๆ เริ่มไหวตัว ทหารจอมแผนการยิงลูกศรออกไปอีกดอกศัตรูคนหนึ่ง นึกว่าตัวเองใช้นิ้วหยุดลูกศรไว้ได้ แต่พอหันกลับไปดูสถานการณ์จริงเท่านั้นแหละหน้าก็ซีดด้วยความกลัว เขาวิ่งหนีหางจุกตูดไปเลย ทันใดนั้น ทหารนายนั้นก็เหลือบไปเห็นใครบางคนซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ เขาคิดว่าเป็นพวกเดียวกัน เลยขยับเข้าไปใกล้ๆ แต่จริง ๆ แล้วนั่นคือศัตรูที่ปลอมตัวมา ทหารนายนั้นไม่ลังเล เขายิงหมอนั่นร่วงไปอีกคน เป็นการจบภารกิจอย่างง่ายดาย